สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา DIY ครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องออกกำลังกาย เครื่องออกกำลังกายครับผมไปซื้อมา แล้วตัวนี้มันเป็นยางเป็นโฟมนุ่มๆ ก็เลยมีแนวคิดนะครับ จะชำแหละมัน เป็นแท่นพาดปืน เดี๋ยว พอดี มีปัญหากับกระสุน S&B นะครับ เชลเลเป็นหลอด หัวมันเป็นคราบ ขี้เกลือครับมันติดปืน ทำให้ลูกกระสุนขัดครับ เดี๋ยวผมจะทำการดัดแปลงตัวนี้เป็นแท่นพาดปืนราคาประหยัด เพราะผมซื้อมาจากมูลนิธิ ไม่แพงนะครับ ผมก็จะทำการตัดออกมา ชำแหละก่อน ตัด เจ็บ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  เป็นยางยืด ตัวนี้ก็เอาไปทำเป็น หนังสติ๊กได้นะครับ ตัดเลย ชำแหละออกมาละ ตัดนะครับ ก็เอาไป ดัดแปลงนะครับ ซนไปเรื่อย ได้หนังยางมาเส้นหนึ่ง เอาไว้ทำปืนยิงปลาก็ได้นะครับหนังสติ๊กก็ได้ เป็นหนังสติ๊กก็น่าจะแจ่มนะครับ แต่สิ่งที่ผมต้องการคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเป็น ร่องวี ร่องวีแล้วเป็นแท่นพาดปืนนะครับผมมีหลายตัวอยู่ นี่ครับทำการตัดแล้วนะครับ ร้อนครับตอนนี้ ตัดออกมาแล้วเป็นร่องวีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาปืนมาวางตรงนี้ น่าจะใช้ได้นะครับ นี่อีกอันหนึ่ง ตัดเช่นกันครับ ตัด นะครับดัดแปลง ดัดเลยครับ ครับ อย่างนี้ก็ต่อกันตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ โอ้แจ๋วเลยครับพี่น้องครับ ง่ายๆนะครับสไตล์บ้านๆนี่นะครับหมอนรองปืน ลองดูนะครับ นะครับ เจ้า 457ของผมครับผมจะเอาไปตั้งกลุ่มกระสุนตั้งกล้องใหม่ โดยใช้กระสุน CCI Standard นะครับ ผมก็เลยมาทำ แท่นพาดปืนหรือหมอนรองปืนนั่นเองนะครับ ทดสอบก่อน นี่ครับ นี่นะครับ ได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบกลุ่มกระสุนให้ดู นี่นะครับ แท่นพาดปืนบ้านๆของผม โดยการดัดแปลง ยังมีอีกนะครับ นี่ซื้อมาเยอะ มาเล่น นี่ครับมีอันนึงเดี๋ยวทำลอง ท้ายนี่นะครับ ทำลองด้านท้ายพันท้ายปืน แล้วก็ไปนอนราบยิงในแนวราบเลยครับ ตั้งกลุ่มกระสุนที่ 50 เมตรนะครับ โปรดติดตามดูนะครับ ก็หลังจากที่ผม แทะเล่นเล่นสักพักก็ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ แท่นพาดปืน แท่นพาดปืนที่จะไปตั้งกล้อง คอยติดตามชมนะครับว่าผมจะไปตั้งกล้องออกมาเป็นแบบไหน ครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงสนามยิงปืนส่วนตัวของผมแล้วนะครับ มา ด้วยอุปกรณ์ที่ผม ดัดแปลงขึ้นมา ใหม่นะครับมาตั้งกลุ่มกระสุนด้วย กระสุนยี่ห้อ CCI นะครับหัวดำนี่ครับเป้าเป็นถาดเบียร์ ก็เท่าปลายก้อยครับปลายนิ้วก้อยผมนะครับจุดดำ นี่นะครับ เป็นสนามยิงปืนส่วนตัวผมเองครับ คอกหมูผมสร้างไว้ยังไม่ได้เลี้ยงหมูนะครับ บ่อปลาก็ยังไม่ได้ปล่อยน้ำครับโน่นนะครับฝั่งโน้นนะครับท้ายบ่อตรง หน้าผานะครับที่ กำแพงดินโน่นนะครับผมจะยิงไปโน่นนะครับรับรองไม่มีการอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ กระสุนไม่ไปโดนหัวใครแน่นอนครับ นะครับนี่ครับเป็นสนาม ส่วนตัวผมเอง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป ตั้งเป้าไว้ฝั่งโน้นก่อนนะครับ โน่นนะครับ เป้าขาวๆโน่นนะครับ ผมไปตั้งไว้ฝั่งโน้นครับโน่นนะครับฝาเบียร์ครับ ขาวๆอยู่ฝั่งโน้นนะครับ50 เมตรครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอ เอากล้องโทรศัพท์ผมวางกับตอไม้นี่ก่อนนะครับนี่อุปกรณ์ผมไม่มีอะไรนะครับผมบ้านๆจริงๆนะครับไม่ต้อง มีพิธีรีตองอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอเซตกล้องผมแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเข้าไปหน่อยนะครับลำบากนิดนึง เพราะไม่มีใครถ่ายให้นะครับ เซตปืนก่อนนะครับ เป็น457พรีเมียมนะครับ แท่นที่ผมทำมานะครับ นี่ครับ แท่นที่ผมทำมาครับ กระสุนเป็น CCI Standard นะครับ ค้างอยู่ในแม็ก3นัด เป็น S&B 4 นัดนะครับเอาออกก่อน ใส่กระเป๋าเกงไว้ก่อน ครับ นี่ครับ CCI หัวดำนะครับ ร้อนครับร้อนมากครับ จุกระสุนเข้าไปก่อนนะครับ5 นัด ตั้งกล้องนะครับผมตั้งกลุ่มกระสุน S&B ไว้ สเลเป็นหลอดนะครับ การยิงของผมก็ ยิงแบบบ้านๆครับ จุกระสุน เข้า ครับ ไกเดิมๆนะครับปืนเดิมๆไม่ได้แต่งนะครับ กล้องเป็น Discovery นะครับ HX 4x14 ปรับ พาราแลกก่อนนะครับปรับหลา ตัวนี้ผมอยู่ที่ประมาณ50นะครับ50หลานะครับ ชัดแล้วนะครับ ปรับไปที่14 เท่าเลยนะครับ สูงไปนะครับถ้าสูงไปผมก็จะเอาลง ทำการเอาลง1ท่อนนะครับ ต่ำไปครับ ถ้าต่ำไปก็ลองครับ เพราะฉะนั้นสูงไปเปลี่ยนอันครับผมทำมา3 อัน เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก้อนที่ลึกๆที่บากไปลึกๆลงไป วาง ครับ หาเป้าก่อน โอเคพอดี ร้อนครับร้อน ครับอุปกรณ์ของผมก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับกระเป๋าปืน ครับ ตับไป ร้อนครับร้อน เหนื่อยครับมัวแต่เซตปืน เหนื่อยครับหายใจลำบาก
เดี๋ยวไปดูให้นะ
ไม่ต้องไปดูครับ พอดีลูกสาวมา ตอนนี้นะครับ โดนริมขอบจุดดำไปประมาณ ครึ่งเซนครับ นะครับผมขอยิงอีก สัก 2-3 ลูกแล้วดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ โอ้โหมือไม่นิ่งครับ ลูกนี้ไปกันใหญ่เลยครับ ไม่ใกล้เลยครับ มือผมไม่นิ่งครับ โอ้โหไปใหญ่เลยครับ มือไม่นิ่ง แต่ก็เกาะกลุ่ม อยู่แถวๆนั้นแหละ ถ้าเป็น เป้าประมาณนกเขาก็คงไม่เหลือ <laughs> ไป 3 นัดแล้วนะครับ ไม่นิ่งเลยครับ ครบ5นัดนะครับ ลำบากนิดนึงครับแบบบ้านๆเดี๋ยว ไปดูกลุ่มกระสุนก่อนนะครับ เป้าที่1นะครับ ขออนุญาต เดินพาเดินไปนะครับ เหนื่อยครับอากาศร้อนครับ ไปดูเป้ากันนะครับ นี่คือผมตั้ง S&B ไว้นะครับผมยังไม่ได้ปรับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยิงดูที่5นัดนะครับ เหนื่อยหอบร้อน ถ่ายเอง มือไม่นิ่งนะครับ มาดูเป้ากัน เป็นไง ไปดูเป้านะครับ นะครับ มาแล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ นัดที่1นะครับเนี่ยเข้าตรงนี้นะครับ นี่นัดที่2ครับ นัดที่3ครับ นัดที่4แล้วก็นัดที่5ครับ ก็ กลุ่มประมาณ นิ้วครึ่ง นะครับ 1.5 นิ้ว นะครับ ถ้าพูดถึงนกก็ เล็งตัวก็ไม่น่าจะเหลือนะครับขนาดนี้ เดี๋ยวดูเป้าที่2ครับนี่ครับ เป้าที่2นะครับนี่นะครับ เป้าที่3อยู่นี่ครับ มือผมไม่นิ่งนะผมคิดว่าไม่นิ่ง ไม่น่าจะปรับใดๆแล้วนะครับน่าจะโอเคแล้วนะครับ แล้วก็อยู่นี่ นี่ก็เขียนไว้1นะครับแล้วก็มีกากบาทไว้นี่ผมยังไม่ได้ยิงนะจะลองยิงดู เป้าละ1นัดนะครับ นี่4 5 6 7 8นะครับเพื่อความชัวร์เดี๋ยวผมยิงอีกสัก5นัดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลูกสาวผมยิงดูว่ามือใครนิ่งไม่นิ่งนะครับ ลูกสาวมาแล้ว ตอนนี้เป็น เทคที่2นะครับ ก็คือเป็นชุดที่2ที่ผมจะยิง ด้วย CCI หัวดำ standard อีก 5 นัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ปรับกล้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะลองดูอีกสัก ชุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โยกได้นะครับเนี่ยไม่แน่นนะครับ พื้น ไม่มีอะไรที่ตายตัวหรือมาตรฐานเลยนะครับ คือผมเอามาตรฐานของผม คือตั้งแบบหยาบๆแบบบ้านๆนะครับ เอาไว้แค่หากับแก้มเฝ้าไร่เฝ้าสวนนะครับ ไม่ใช่ละเอียดจนถึงขั้นที่แบบว่า ร้อยรูอะไรประมาณนั้นนะครับทำได้ขนาดนี้ก็สามารถล่าได้ที่ระยะ 50 เมตร 70 เมตรสบายครับ เดี๋ยวมาดูกลุ่มที่2นะครับ ร้อนนะครับ อากาศร้อนนะครับ ผมจะยิงกลุ่มที่2ให้ดูนะครับ โอ้ย อะไรวะ ทำไมไม่แตะอ่ะ อ๋อ ผมยังไม่ได้บรรจุกระสุน โทษทีโทษที เหนื่อยนิดนึงนะครับ ร้อนก็ร้อนนะครับ ออกขวาไป1 เซนนะครับ จากเป้าเท่าปลายก้อยผมนะครับ เป็นเพราะมือผมไม่นิ่งเองนะครับ โอ้ นี่ไป ลงออกซ้ายนะครับ ลงเป็น2 เซนแล้วนะครับ โอ้ ไปไกลเลยครับ ขวาเลยครับ ผมยิงแบบไม่ปราณีตนะครับ แบบเร็วๆ นัดนี้นะครับ เป๊ะเลยครับ เข้าจุด ดำเลยครับ แสดงว่า ผมไม่ต้องทำการตั้งกลุ่มใดๆ ปรับ ซ้ายขวาสูงต่ำไม่จำเป็นแล้วนะครับ แค่นี้ผมถือว่าผ่านครับ ไม่เหลือครับ กลุ่มขนาดนี้ก็อยู่ประมาณ 1.2 นิ้วถึง 1.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะยิงให้ดูอีกสัก 3 เป้านะครับ เป้าละ1 นัด เดี๋ยวจะไป ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้หมดไป 10 นัดแล้วครับกระสุนผมมีเยอะครับ โหลดเข้าไปอีก 5 นัดนะครับ CCI Standard นะครับ ผมตั้งกับกลุ่มไว้ที่ ยี่ห้อ SNB นะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ตอนนี้ผมจะยิงเป้าที่ 3 นะครับ 1 นัด ออกซ้ายนะครับ เป้าที่ 4 ครับ ซ้ายเหมือนกันครับ เป้าที่ 5 ครับ ซ้ายเหมือนกันครับ ลงต่ำหมดเลยครับ มือผมไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวลองให้ลูกสาวยิงดูนะครับ ไม่แน่ใจว่า มือเขาจะนิ่งหรือเปล่า 5 นัดเหมือนกันครับ เป้าที่ 6 นะครับ
ยังไงอะ
นอนนะครับ เป้าไกลลิบเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มาดูเป้าชุดที่2ชุดที่2นะครับ นัดแรกเข้าตรงนี้นะครับ เนี่ย เข้าตรงนี้นะครับเนี่ย นัดที่2เข้าตรงนี้ นัดที่3ตรงนี้ 4มานี่ครับ 5นี่เลยครับ ลูกสาวยิงโดนนี่ แล้วก็ มาเป้าที่3นะครับ ห่างออกมา2 เซนนี่นะครับ เป้าที่4ก็ ตกต่ำห่างออก2 เซนเหมือนกัน เป้าที่5เซนครึ่ง นะครับ เป้าที่6เป้าที่6นี่เข้านะครับเนี่ยเข้าตรงนี้เลยนะครับ เป้าข้างบนยิงขึ้นมาอยู่มุม ด้านนี้นะห่างเซนครึ่ง ก็ ด้วยอุปกรณ์ด้วยความเหนื่อยมือไม่นิ่งนะครับ อันนี้ก็ทำกลุ่มกระสุนได้ เนี่ย นิ้วครึ่งนะเท่ากันนิ้วครึ่ง ประมาณ 1.5 นิ้ว ก็มีโดนจุดดำอยู่1นี้โดนใกล้เคียง2แค่นี้ก็ไม่น่าพลาดแล้วนะครับ เอาไว้ผมค่อยไปตั้งในสนามหรือใช้ที่มั่นคงนะครับเอาแค่นี้ก่อน หรือไม่ก็ผมจะไปตั้งระยะแค่30เมตรหรือ20เมตรให้ใกล้ให้มันละเอียดกว่านี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ โอกาสหน้าผมจะมา ถ่ายทำให้ สมาชิกเพื่อนๆ ได้ดูกันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ ผมจะลองไปทดสอบกับนกเขา ในไร่หรือนกพิราบดูก่อนนะครับ ผลออกเป็นยังไงค่อย รายงานนะครับ ขอบคุณครับ